Porsche Cayenne โฉมเก่า 958 ดูแลรถเป็นอย่างดี ขายเข้าเต็นท์ไม่ข้ามล้าน เจ็บใจอยากใช้งานต่อมาแปลงโฉม ได้เป็นตัวใหม่ล่าสุดโฉม Turbo GT 2025 ฝากระโปรงหน้า ไฟหน้า กันชนหน้า แก้มข้าง ทรงมันดูหรูหรากว่าเดิมเยอะเลย ไฟหน้าของเรานั้นเป็นระบบ Matrix LED เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุด ไฟหน้าของคุณนั้นเป็นสเปคพวงมาลัยขวา คุณสามารถนำไปใช้บนท้องถนนในเมืองไทยได้เลย ด้านท้ายของเรานั้นเปลี่ยนทั้งฝากระโปรง ไฟท้ายแบบตัวใหม่ล่าสุด เป็นตัวไฟที่มีบาร์ยาว สวยงามมาก คุณก็สามารถที่จะนำมาแปลงโฉม ให้ลูกให้ภรรยาใช้ต่อได้ ท่านใดนะครับที่ใช้ Porsche Cayenne อยู่ ผมบอกเลยนะครับว่าคุณต้องดูคลิปนี้ก่อน หลาย ๆ ท่านนะครับ มี Porsche Cayenne ตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2015 ที่เป็นโฉมเก่าหรือรหัส 958 ซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงราคาไม่ต่ำกว่า 7-8 ล้าน และหลาย ๆ ท่านนะครับ ดูแลรถเป็นอย่างดีทนุบำรุงเครื่องยนต์ช่วงล่างทุกอย่างมาอย่างดีเลย ในตลาดรถปัจจุบันนี้ปี 68 ราคาไม่ข้ามล้าน หรือล้านต้น ๆ เท่านั้นเอง ขายเข้าเต็นท์ก็น่าเจ็บใจ และนี่เป็นเหตุที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ใช้ Cayenne อยู่ มาแปลงโฉม ได้เป็นตัวใหม่ล่าสุดมาในโฉม Turbo GT 2025 อยากให้ท่านผู้ชมมาเจาะลึกกันว่ามีอะไรบ้างทำไมลูกค้าที่ใช้ Porsche ถึงตัดสินใจทำกับ here review อันดับแรกเลยครับ ไฟหน้าของเรานั้นเป็นระบบ Matrix LED เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุด จัดไฟหน้ามาเฉพาะลูกค้าแปลงโฉมเลยจริงๆ ไฟหน้าของเราไม่ได้มาพร้อมชุด part นะ ของเรามีโรงงานที่สั่งพิเศษ ลูกค้าที่แปลงโฉมกับ here review นะครับจะได้ไฟหน้าที่สว่างปลอดภัยถูกกฎหมาย ไม่แยงตา ไฟหน้าของคุณนั้นเป็นสเปคพวงมาลัยขวา คุณสามารถนำไปใช้บนท้องถนนในเมืองไทยได้เลย มีความสว่างให้ความมั่นใจในการขับขี่ และไม่แยงตา ถ้าคุณไปจับโคมจีนที่เป็นสเปคพวงมาลัยซ้าย แสงไฟของคุณนั้นจะแยงตารถสวนทาง จะทำให้การขับขี่ของคุณนั้นหมดสนุกกับการแปลงโฉมเลย ไฟหน้าของเรานั้นจัดให้เป็นสเปคที่ถูกต้อง และนำไปใช้งานได้จริง ๆ และนอกจากนี้นะครับยังมีฟีเจอร์ต่างๆ ในเรื่องของตัวไฟ welcome มีตัวไฟสีน้ำเงินตอนที่สตาร์ทรถ ไฟหน้านะครับตอนที่สตาร์ทนะครับมีไฟดุกดิกหรือไฟ servo ขึ้นลงแบบนี้ด้วย และยังมีฟีเจอร์ไฟช่วยส่องเวลาเลี้ยวจังหวะที่เราเข้าโค้งจังหวะที่เราเลี้ยวนะครับไฟจะช่วยส่องให้เรานั้นเห็นข้างทางได้อย่างปลอดภัยเลย ในส่วนของไฟหน้านะครับเป็นระบบ Matrix ก็คือไฟ4เส้นตรงนี้ที่เป็น Daylight Daytime ในตัว เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย มีทั้งไฟเลี้ยววิ่ง dynamic ไฟ Daytime นะครับมาอยู่ในชุดกันชนหน้าแบบ original ครบเซตมาในชุดกันชนแบบนี้เลย มากันต่อในเรื่องของงาน fitting ก่อนที่จะไปด้านหลังกัน อันนี้สำคัญมากๆเลย เราอยากจะให้ดูท่านผู้ชม Porsche Cayenne 958 ตัวเนี้ยทรงเดิมนะครับ มันจะอ้วนๆกลมๆ แต่ถ้าเป็นทรงใหม่ฝากระโปรงหน้า ไฟหน้า ไฟไม่กลมไฟทรงคางหมูสี่เหลี่ยมแบนๆแบบนี้ กันชนหน้าแก้มข้าง มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น ดูภูมิฐานดูกว้างขึ้นดูหรูหราจริงๆนะฮะเห็นไหมไม่เหมือนกับทรงเดิมเลยทรงเดิมของเราเนี่ยจะเป็นแก้มกลมๆใครที่ใช้ Cayenne อยู่จะมองออกว่า 2025 ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยทรงมันดูหรูหรากว่าเดิมเยอะเลย มันดูผู้ดีมากๆท่านผู้ชมดูเห็นไหมครับ และนี่คือการเปลี่ยนโฉมที่เหมือนเลยสเกล 1:1 ท่านผู้ชมดูนะครับ ด้านหน้าครบเซตแบบนี้ งาน fitting มาดูครับฝากระโปรงหน้านะครับ กับตัวกันชนหน้าท่านผู้ชมดูนะฮะริ้วรอยต่างๆนะฮะเส้นสายต่างๆเนี่ยมาชนกับขอบช่องไฟของฝากระโปรงหน้ากับกันชนนะครับ รวมไปถึงเรื่องของตัวช่องไฟต่างๆ ของไฟหน้าท่านผู้ชมดูนะความชิดความสวยงาม มาถึงด้านข้างท่านผู้ชมครับ กันชนหน้าแก้มหน้าเห็นไหม นี่ฮะ กันชนหน้าแก้มข้าง ฝากระโปรงหน้าแก้มข้าง เนี่ยอันนี้คือรายละเอียดที่เรา fitting แบบว่าจัดให้กับลูกค้าแบบละเอียดเนียบๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาดูด้านข้างฝั่งนี้ เส้นสายตาต่างๆนี่ฮะเห็นไหม มาสอดรับกันกับตัวกันชนหน้าเห็นไหม สวยเลย แก้มข้างนะครับ มาเข้ากับชุดทรงด้านข้าง และกระจกข้างเปลี่ยนเป็นทรงใหม่ แล้วมีระบบ blind spot ด้วยนะท่านผู้ชมครับ อันนี้คือในชุดของด้านหน้าท่านผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวมาต่อกันเรื่องของด้านหลัง อย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ย เป็นสเกล 1:1 ท่านผู้ชมครับ ไฟท้ายแบบตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัวไฟที่มีบาร์ยาวต่อเนื่องกันแบบนี้เลยเห็นไหมครับ สวยงามมากเพราะด้านท้ายของเรานั้นเปลี่ยนทั้งฝากระโปรง จากของเดิมที่เป็นไฟใหญ่ๆอ้วนๆนะฮะแก้มด้านท้ายเนี่ยเปลี่ยนเป็นทรงตัว 2025 ทั้งหมดแล้วอะฮะจะมีฝาท้ายนะครับสปอยเลอร์ด้านบน แล้วก็ไฟท้ายที่เรียงรายยาวมาแบบนี้ กันชนท้ายแล้วก็ปลายท่อที่มาครบเซตในตัวเทอร์โบตัวนี้ ในเรื่องของ fitting นะฮะฝาท้ายไฟนะฮะเส้นสายของไฟเนี่ยฮะจากตัวแก้มด้านท้ายมาถึงฝากระโปรงด้านท้าย เส้นสายต่างๆมาต่อเนื่องกันแบบนี้เห็นไหมครับแล้วก็ช่องไฟต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงกันชนล่าง นี่คืองาน fitting 1 ต่อ 1นะผู้ชม เอกลักษณ์โดดเด่นของตัว Porsche 2025 Turbo เปลี่ยนโฉมไปจากเดิมเยอะเลย คันนี้เนี่ยแปลงโฉมภายนอกเรียบร้อยแล้ว ข้างนอกเราจัดชุดช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวล้อยางและเบรกเราจัดให้แบบจัดเต็มๆเลยล้อเป็นล้อฟอร์ดแท้นะครับ ตัดทรงลาย Porsche ตัวใหม่ขนาด 22 ยางเราใช้เป็นตัวโยโกฮาม่า NCO ทั้งหน้าและหลัง เป็นตัวที่ผลิตให้กับ Porsche ตัวเบรกนะครับ เราจัดให้เป็นเบรกมือหนึ่ง เป็นปั๊ม 10 pot พร้อมด้วยจานเบรกขนาด 420 เป็นจาน high carbon ทนความร้อนสูง ส่วนด้านท้ายนะครับ ใช้ปั๊มเบรกเป็นตัว 4 pot เป็นปั๊มตรงรุ่นเป็นปั๊มของ Porsche อยู่แล้วด้วย พร้อมด้วยจานขนาด 380 ในส่วนของด้านหลังนะครับ เป็นล้อฟอร์ดขนาด 22 เช่นเดียวกันนะครับ สั่งตัดลายรุ่นใหม่ล่าสุด รัดด้วยยางโยโกฮาม่าตัว NCO ตัวเดียวกับที่ผลิตมาให้กับรถที่ออกจากศูนย์ Porsche เลย ทั้งชุดนี้เนี่ยในงบแสนกว่าบาทเท่านั้น ถ้าลูกค้านะครับมาแปลงโฉมกับ here review ของอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างของเราจัดให้ราคาพิเศษ รับรองว่าคุณแปลงโฉมได้ราคาที่ย่อมเยาแน่นอนท่านผู้ชม และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ชุดภายในผมอยากจะให้ดูนี่ฮะ คันนี้จัดภายในนี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวพวงมาลัย เป็นตัวพวงมาลัยทรงใหม่ เรือนไมล์นะครับ เป็นเรือนไมล์เป็น LCD ดิจิตอลที่เป็นจอเดียวเลย ในส่วนของตัวจอ Android เป็นตัวจอ Android ยาว และแผงแอร์แบบแนวตั้ง คอนโซลกลางเช่นเดียวกันท่านผู้ชมครับ เราเปลี่ยนแผงคอนโซลกลางใหม่เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยท่านผู้ชมที่ใช้ Porsche Cayenne อยู่ ไม่อยากจะขายทิ้ง ซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงราคา 7 ล้าน 8 ล้าน ไม่อยากขายตอนนี้ราคาตีเข้าเต็นท์ไม่ถึงล้านแล้ว น่าเจ็บใจอยากใช้งานต่อ รถมีเรื่องราวมี story บางท่านใช้มาตั้งแต่ป้ายแดง บางท่านใช้ตั้งแต่ยังไม่มีครอบครัวตอนนี้นะครับ มีลูกมีภรรยา คุณก็สามารถที่จะนำมาแปลงโฉม ให้ลูกให้ภรรยาใช้ต่อได้
Ponder on what you want, be it selfish or laughable. Anger burns, so start to learn it can help you try to be noble. Things down, it won't go out if the doubters attempt to break you. May we share the answer there when the light ahead brings it into view.
ถ้าความคิดเห็นตรงกันตรงโจทย์ และคุณอยากจะแปลงโฉมให้เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุด Porsche Cayenne Turbo GT 2025 แบบนี้ตรงใจกับคอนเซปต์ที่เฮียพูดไปทั้งหมดสามารถปรึกษาสอบถามเข้ามาหาเราได้ก่อนครับ มาพูดคุยกันครับ น้องๆทีมงานทีมที่ปรึกษาของศูนย์บริการ BANKKIN ของ here review ยินดีให้บริการให้คำปรึกษาครับ